พระราชธรรมาภรณ์ หรือหลวงพ่อเงินแห่งวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม ซึ่งมีชาวบ้านมากมายเรียกท่านว่าเทพเจ้าแห่งดอนยายหอม ท่านเป็นบุตรคนที่สี่ ของพ่อพรหมและแม่กรอง ซึ่งตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า ในขณะที่แม่กรองตั้งครรภ์นั้น ท่านได้มีอาการแพ้ท้อง ซึ่งแปลกประหลาดกว่าครั้งก่อนๆที่ผ่านมา เป็นที่รู้ว่า รู้สึกเบื่อหน่ายของสดและก็ของคาว อยากกินแต่ผลไม้และดินเท่านั้น โดยเฉพาะดินขุยปูหรือดินสอพลอง ทำให้พ่อพรหม ถึงกับต้องไปหาเตรียมไว้มากๆซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนั้น ว่ากันว่า พ่อพรหมท่านรู้ล่วงหน้ามาก่อน และได้ทำนายไว้แล้ว เนื่องจากท่านมีวิชาแก่กล้า จนมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับท่านมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอภินิหารต่างๆแต่ท่านก็เป็นคนดีเป็นที่นับหน้าถือตาของชาวบ้านทั่วไป และฐานะของท่าน ก็จัดว่าอยู่ดีกินดี ครั้นเมื่อวันอังคารขึ้นสามค่ำเดือนสิบปีขาน แม่กรองก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายคนที่สี่ เมื่อพ่อพรหมพินิจพิเคราะห์จบถี่ถ้วนแล้ว พ่อพรหมก็ตบมือเปาะ และกล่าวออกมาด้วยความดีใจว่าแม่กลอง ลูกของเราคนนี้ฉันกล้าพนันได้เลยว่า โตขึ้นต้องได้เป็นสมภารเจ้าวัด ได้บวชเรียนแทนบุญคุณเรา นี่ไงปานสีเขียวที่หน้าอกด้านซ้าย และอีกแห่ง เป็นรูปใบโพแดงเข้ม ที่ต้นแขนซ้าย ลักษณะลูกเราเป็นเลิศ เป็นคนมีสติปัญญาเฉียบแหลม มีความจริงเป็นสัจจะเป็นโชคดีของเราแล้ว ขอย้อนกล่าว ถึงในขณะที่แม่กลองตั้งครรภ์นั้น ปรากฏว่า มีลาภมากมาย และทำมาค้าขึ้น จนพ่อพรหมตั้งใจว่า จะตั้งชื่อให้ลูกคนนี้ว่าเงิน เพราะเกิดมามีแต่เงินเข้าบ้าน เป็นอันว่านี่คือที่มาของชื่อหลวงพ่อเงิน ในระหว่างวัยเด็กของหลวงพ่อเงินนั้น ท่านเป็นเด็กที่ไม่ยอมเล่นหัวแบบเด็กคนอื่นๆท่านมักจะชวนเพื่อนๆช่วยกันกวาดถนนหนทาง และส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะทำอะไรในกลุ่มเพื่อนฝูง ท่านมักจะเป็นหัวหน้าทุกครั้งไป สำหรับพ่อพรหมนั้น รักลูกๆทุกคนมาก บวชลูกคนไหนก็จะจัดงานคลึกคลื้น เว้นแต่เงินลูกรักยิ่งกว่าใครๆ พ่อพรหมจัดงานบวชให้ในเงินอย่างธรรมดาธรรมดาเหมือนลูกคนจนๆทั่วไป ที่โกนหัวบวชเข้าวัด เหตุเพราะว่า ในพรหมรู้จักจิตใจในเงินดีว่าไม่ชอบงานเอิกกระเริก ก็เลยไม่ขัดใจ พ่อพรหมรู้ดีว่าลูกคนนี้ไม่ปรารถนาสมบัติทางโลก เขาปรารถนาสมบัติทางธรรม เพื่อความเมตตา และเพื่อการเสียสละ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที พ่อแม่และมวลญาติของนายเงิน ก็พร้อมใจกันถือเครื่องอัฐบริขารกระทำการทักษิณาวัตรอุโบสถสามรอบตามธรรมเนียม แล้วก็ขอบรรพชาต่อหน้าอุปัชฌาย์เลยทีเดียว ไม่มีกลองยาวหรือแตรแห่นาคเช่นการบวชของคนอื่นๆเนื่องมาจากเพราะในเงินได้พูดกับในพรหมบิดาว่า การมุ่งหน้าเข้าหาพระธรรมของพระพุทธเจ้า เราเกิดศรัทธาเองด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องล่อใจ หรือสิ่งแวดล้อม ที่เป็นสื่อให้เราบวช เราบวชเพื่อเอาบุญและประโยชน์สุขเราเองต่างหาก ครั้นแล้วในเงิน ก็ได้เป็นพระภิกษุเงินตามความตั้งใจ และคำทำนายของผู้เป็นพ่อ โดยได้รับฉายาว่า จันทสุวรรณโน มีผู้เล่าว่า วันนั้น ได้มีพายุฝนอย่างหนัก ท้องฟ้าคราคร่ำไปด้วยหมู่เมฆสีเทาเข้ม อากาศวิปริตผิดปกติ แล้วก็พลันแปลเปลี่ยนเป็นปลอดโปร่งแจ่มใส คล้ายกับจะเป็นสุพรรณิมิตอันงดงามของชีวิตเด็กหนุ่ม ผู้ย่างก้าวเข้าสู่แดนพุทธธรรม อีกสักครู่ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมเปิดบันทึกตำนานกับเราต่อไปครับ ภายหลังที่พระภิกษุเงินได้รับมอบกุฏิเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่วัดดอนยายหอมมีกฎอยู่ว่า ผู้ที่ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสามเณร แล้วจะมานั่งนั่งนอนนอนไม่ได้ต้องร่ำเรียนพระธรรมวินัยสวดมนต์ทุกเช้าเย็น เมื่อสวดมนต์แล้ว ก็ต้องผลัดกันแสดงธรรม ซึ่งก็เป็นการน่าเบื่อหน่ายสำหรับพระภิกษุทั่วไปอยู่บ้าง แต่สำหรับพระภิกษุเงินนั้นท่านกลับมีแต่ความเพลิดเพลินเลื่อมใส อีกประการหนึ่ง ไม่ว่าพระเก่าๆจะสวดบทไหนท่านก็สามารถสวดได้อย่างไม่ติดขัด เฉพาะ สุเงินผู้นี้ ช่วงจบพรรษาแรก ท่านก็จบปาฏิโมกข์แล้ว นับว่าเป็นสิ่งยากลำบากแก่พระภิกษุทั่วไป ในขณะที่หลวงพ่อเงินเป็นพระนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อพรหมก็ยังได้ใกล้ชิดเช่นเดิม ดังเช่นการพบหน้าครั้งแรกของการบวชในขณะที่หลวงพ่อเงินบิณฑบาต โยมพ่อก็เตือนว่า คุณอย่าจำวัดแต่หัวค่ำสิ เป็นพระแล้ว ไม่ได้ออกไร่ทำนาก็ควรฝึกให้อดทน ทำให้หลวงพ่อเงินแปลกใจว่าท่านรู้ได้อย่างไร แต่แล้วโยมพ่อท่านก็พูดอีกว่า ถึงแม้จะไม่ได้เห็นด้วยสายตา ก็สามารถเห็นอริยาบถต่างๆได้ ด้วยญาณกสิณ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อเงินท่านจึงมิได้แก่หลับ แม้ไม่มีหนังสือจะท่อง ท่านก็ทบทวนวิชาอาคมที่โยมพ่อเคยสอนไว้ ในพรรษาต่อมาพระภิกษุเงินก็เริ่มเรียนวิปัสสนากรรมฐานตามที่พ่อพรหมแนะนำเคร่งครัดอยู่กับวิชานี้นานถึงห้าปีเต็ม จนจิตใจมีความใสบริสุทธิ์ ครั้นย่างเข้าพรรษาที่หก ท่านก็คิดที่จะเดินทางออกป่า หาความวิเวก ตามแบบของพระคณาจารย์ในสมัยนั้นปฏิบัติกัน การเดินทางก็เป็นแบบวิธีทรมานสังขาร ฉันอาหารมื้อเดียว จาริกในป่าดงที่เงียบสงบธุรกันดารด้วยเท้าเปล่า มืดที่ไหนก็กางกลด พักแรมที่นั่น จากดอนยายหอมสู่ลพบุรี สระบุรี เรื่อยไปจนถึงนครสวรรค์ ทุกคืนที่กางกลดอยู่กลางป่า ท่านก็สวดมนต์ภาวนาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน น้อมจิตแผ่เมตตาแก่สัตว์โลก ท่านยังตั้งสัตย์อธิษฐาน บอกว่าหากมีสัตว์ร้ายมาขบกัด ก็จะไม่โกรธ พร้อมเสมอที่จะพลีร่างเป็นทานแก่มวลสัตว์ทั้งหลาย แต่ก็ไม่ปรากฏว่ามีสัตว์มาทำร้ายท่านเลย ตามตำนานกล่าวไว้ว่า ในครั้งที่พระภิกษุเงิน เดินทางสู่จังหวัดลพบุรีนั้น ท่านเดินสวดมนต์จนไม่ทันสังเกตว่า กำลังเดินเข้าไปสู่เขตธงแดง วิ่งเป็นเป้าสำหรับซ้อมยิงของทหาร ท่านมารู้สึกอีกทีก็เมื่อท่านได้ยินเสียงปืนกระหน่ำยิง หัวกระสุนโลหะเฉียดจีวรท่านมากมายแต่ท่านก็หาหวาดหวั่นไม่ ท่านพลางน้อมจิตลำลึก และอธิษฐานว่า ด้วยบารมีแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากอาตมามีวาสนาที่จะได้รับใช้ประชาชน และเป็นที่พึ่งของโลกอีกต่อไปแล้ว ก็ขออย่าให้คมอาวุธที่ยิงกลาดมาดังหาฝนนี้แต่ต้องร่างของอาตมาเลย และเมื่อเสียงปืนเงียบลง ท่านพระภิกษุเงินก็หาได้โดนกระสุนแม้แต่นัดเดียว สร้างความประหลาดใจแก่ทหาร และตัวท่านพระภิกษุเงินเอง อีกสักครู่กลับมาพบกับตำนานของท่านต่อ พักโฆษณาสักครู่ครับ วันหนึ่งในบริเวณลานกลางบ้านดอนยายหอม ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ครองจีวรผ้าน้ำย้อมฝาด ค่อนข้างดำ ผิวกายท่านดำประดุจเขม่า ร่างกายสู้ผอม ปักกลดอยู่ลำพังองค์เดียว ชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมา พากันก้มลงกราบไหว้ ไม่มีใครรู้ว่า นั่นละคือพระภิกษุเงิน ต่อมาในตอนเย็น นายแจ้งพี่ชายของพระภิกษุเงิน ผู้เคร่งธรรมะธรรมโม สำคัญว่า มีพระมาธุดงค์จากแดนไกล ก็ตรงเข้าไปสนทนา ครั้นพอเข้าไปใกล้เท่านั้น เขาก็เกือบจะปล่อยโฮออกมาด้วยความตื้นตันใจ เมื่อจำได้ว่า นั่นก็คือพระภิกษุเงินน้องชายของท่านเอง แล้วในพรรษาที่หกของพระภิกษุเงิน ท่านก็ได้รับตำแหน่งรองเจ้าอาวาส ดูแลปกครองวัดดอนยายหอม แทนพระประหลัดหวยซึ่งชราภาพมาก หลังจากที่ท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสแล้ว ก็ได้รับการยกย่องจากชาวบ้านเรียกว่าอาจารย์เงิน และท่านก็ได้เริ่มปฏิสังขรณ์วัดทันที ไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถ กุฏิที่แทบจะพังทุกหลัง ก็มีการดัดแปลงโดยใช้แรงชาวบ้านช่วยเหลือ ต่อมาก็ช่วยกันขุดบ่อน้ำขนาดใหญ่ทางทิศตะวันตก และทางทิศใต้ของวัด สำหรับ ขังน้ำไว้ใช้ตลอดปี แต่ทว่าในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ท่านอาจารย์เงิน ท่านก็ได้สูญเสียโยมพ่อพรหมอันเป็นที่รัก และต่อมาอีกปีท่านก็สูญเสียโยมแม่แม่กรอง นี่เรียกว่า ท่านอาจารย์เงินท่านหมดกังวลใดๆทั้งสิ้นแล้ว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า อาจารย์เงิน ได้เรี่ยไรเงินชาวบ้านสร้างหอสวดมนต์ซึ่งได้เงินสร้างถึง สี่หมื่น บาท ต่อมา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ท่านพระปลัดหวยเจ้าอาวาสมรณภาพ ทางเจ้าคณะจังหวัด จึงคำสั่งแต่งตั้งอาจารย์เงินเป็นเจ้าอาวาส ตรงกับวันที่สามพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ในขณะนั้น ท่านเป็นพระอาจารย์หนุ่ม ที่เป็นที่นิยมของบุคคลทั่วไป ทั้งวินัยและอัธยาศัยไมตรี แต่ท่านก็ไม่ทิ้งนิสัยเป็นพระพัฒนา และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ท่านก็จัดสร้างศาลาการเรียนเนื่องจากหลังคาศาลาหลังเก่าทรุดโทรมมาก เมื่อท่านสร้างศาลาการประเรียน ท่านก็ได้สร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมสำหรับศึกษาธรรมวินัยของพระภิกษุสงฆ์ โดยในพร้อมมาคุ้มเป็นผู้บริจาคสร้างกับญาติอีกสองสามคน เป็นโรงเรียนที่มีขนาดกว้างหกเมตรยาวสิบหกเมตร จะเห็นได้ว่าประชาชนในดอนยายหอมนั้นเลื่อมใสในหลวงพ่อเงินมากก็เพราะคนในตำบลนี้มีความเชื่อลึกซึ้งว่า ท่านอาจารย์ของเขามีความบริสุทธิ์ไม่โลภทำทุกอย่างเพื่อประชาชน แม้แต่เงินบริจาคหรือเงินที่ไปถวาย ท่านก็จะไม่แตะต้อง หลวงพ่อต้องใช้สมองอย่างหนักในการบริหารงานในการสร้างสาธารณสมบัติ จนในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พระอุโบสถมูลค่านับล้านบาทก็ได้ก่อสร้างสำเร็จลุล่วงแทนอุโบสถหลังเก่า ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อเงิน ทำให้มีผู้ไปกราบไหว้มากมาย จนกระทั่ง ครั้งหนึ่ง ท่านพลตรีเฉลิมสุทธิรักษ์ เจ้ากรมการสื่อสารทหารผู้เลื่อมใสท่านเช่นกัน ได้สร้างกุฏิถวายแด่หลวงพ่อเงิน ซึ่งยังคงรักษาสภาพเดิมอยู่จนทุกวันนี้ ผู้ที่ไปนมัสการหลวงพ่อที่กุฏิ จะเห็นว่ามีป้ายแขวนอยู่เก่าแก่มีข้อความว่า รู้จักพอกอ สุขทุกสถาน ซึ่งเป็นคำที่หลวงพ่อท่าน มักจะเอ่ยให้แก่สาธุชนฟังถึงความไม่โลภ หลวงพ่อเงินท่านได้รวบรวมความศรัทธาจากชาวบ้าน มาจัดสร้างสาธารณสังคม เช่นโรงเรียนประชาบาลชั้นประถม และมัธยม เนื่องจากตำบลดอนยายหอมในอดีตนั้น ห่างไกลจากชุมชนมาก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ท่านได้สร้างถังน้ำบาดาลและหอระฆังสูงถึง สิบสอง เมตร หอสมุดราชธรรมาภรณ์ ตึกสงฆ์อาพาธ ราชธรรมาภรณ์ สำหรับพระสงฆ์ที่อาพาธ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ท่านก็ยังสร้างมณฑปที่ประดิษฐาน ของพระพุทธบาทจำลอง และกุฏิยายหอม ซึ่งยายหอมนั้นนานเก่าแก่ว่า ท่านเป็นเจ้าของที่เก่าแก่บริเวณตำบลนี้ จัดได้ว่าหลวงพ่อเงินท่านได้สร้างสาธารณสมบัติไว้มากมาย ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ ท่านได้กำลังช่วยเหลือจากชาวบ้านดอนยายหอม ท่านจึงคิดสร้างพระเพื่อเป็นพระของขวัญสำหรับผู้ที่มาช่วยวัด ซึ่งพระที่ท่านสร้างต่อมาก็เกิดความนิยมจากสาธุชนมากมาย เช่น เหรียญรุ่นหนึ่ง เหรียญรุ่นสอง ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้กล่าวกันว่า เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากที่สุด นอกจากนั้น ยังมีรูปหล่อเหมือน ของหลวงพ่อเงิน และหลังจากที่ท่านหลวงพ่อเงิน ได้จากไปด้วยความอาลัยของบรรดาศิษยานุศิษย์และสาธุชนรุ่นหลัง ก็ยังคงศรัทธาเลื่อมใสท่านมิเสื่อมคลาย และด้วยความที่ท่านเป็นพระนักพัฒนา นิยมสร้างสาธารณสมบัติให้เป็นประโยชน์แก่สังคม ในปัจจุบันท่านเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอม หลวงพ่อแช่ม ผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงพ่อเงิน ซึ่งท่าน ก็เป็นจุดรวมจิตใจของบรรดาสาธุชนมากมาย และท่านก็ยังได้จัดตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือประชาชน และปัจจุบัน ท่านก็ยังมีโครงการสร้างโรงพยาบาลเพื่อประโยชน์ของประชาชนผู้เจ็บไข้ได้ป่วย
เกิดเห็นความทุกข์ยากของพวกมนุษย์ ที่เจ็บไข้ได้ทุกข์มาอาตมาไปเห็นที่ศิริราชก็ดีที่โรงพยาบาลนครปฐมก็ดี สถานที่ สถานที่ก็คนที่ป่วยไข้ไม่เพียงพอกันมาอยู่ตามร่มไม้ชายคา ไอ้ ก็น่าสงสาร สถานที่คนป่วยก็มาก็ ไม่ ก็ได้ ไม่ค่อยได้ความสะดวกสบาย ฉะนั้นก็เห็นยังคิดสร้างโรงพยาบาลช่วยเหลือ สร้างผู้ที่เจ็บไข้ได้ทุกข์มาแล้วก็ได้มาพักพาอาศัย เพื่อจะได้ ไป ไปอยู่ เย็นเป็นสุข เชิญญาติโยมและสานุศิษย์มาร่วมกัน เพื่อ อาสุสละทรัพย์ตามมีตามได้ เพื่อช่วยสงเคราะห์กับผู้ตกทุกข์ได้ยาก เจ็บไข้มาก็จะได้พักพาอาศัย สถานที่ ไม่ค่อย มีที่จะรับรอง คืออายุให้มีอายุยาว อายุวันนะขอมีขอประสบซึ่งความสุขการและจงประหารเสียซึ่งความขัดข้องให้หมดสิ้นไป สิ่งใดมีทุกโทษแล้วขอยินบังเกิดมีสิ่งใดเป็นคุณความดีและขอจงบังเกิดมีให้เนืองนันสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะได้อานุภาพคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งสามอย่างนี้ดลบันดาลให้ท่านและญาติโยมทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขให้เจริญเจริญมากินก็ให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โสถีภวันตุเตอายุวันโนสุขังพระลัง